ไม่ว่าสัตว์หรือคนเราก็มีหนึ่งชีวิตที่เท่ากัน ถ้าคนอยู่อย่างสุขสบายมีความสุขได้ แล้วทำไมคนจะไม่ช่วยนำเทคโนโลยีเหล่านี้ไปช่วยให้สัตว์เนี่ยเขามีชีวิตที่ดีขึ้นได้บ้าง ปากคือชิ้นพลาสติกเล็กๆอะค่ะ
สิ่ง
แต่ว่ามันคือโลกทั้งใบของนกตัวหนึ่ง สวัสดีค่ะ ชื่อสุภมาศสุชาตานนท์ค่ะ เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
ชื่อศศิธรสายสมบัติชื่อเล่นปุ้มปุ้ยค่ะ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 4 ภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจินตพรอุดมบริภัณฑ์ชื่อเล่นชื่อหมิวค่ะ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 4 ค่ะ
นอกจากเป็นอาจารย์แล้วยังเป็นแม่นกด้วยค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ เราเป็นคนรักสัตว์ แล้วเราก็อยากให้สัตว์เนี่ยเขามีชีวิตที่ดีขึ้น เราก็เลยได้เจอกับคุณหมอ ซึ่งคุณหมอเนี่ยก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนกเป็นพิเศษ แล้วก็สัตว์อื่นๆด้วยนะคะ แล้วก็เห็นคุณหมอทำงานหนักมาก
เริ่มแรกเป็นคนชอบสัตว์เหมือนกัน แต่เป็นแบบ เราเป็นคนชอบสัตว์แบบสุนัขหรือว่าแมวอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกที่เริ่มทำโปรเจกต์ก็ยังกลัวๆนกอยู่ แต่พอทำไปแล้วอะนกก็น่ารักเหมือนกัน แล้วก็พอได้รู้จักว่าอาจารย์อะเขา ถนัดในเรื่อง 3D Printing แล้วก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ด้วยที่เราก็สนใจก็เลยบอกว่า มาเริ่มโปรเจกต์กับอาจารย์ค่ะ
เราเรียนวิศวกรรมอุตสาหการใช่ไหมคะ เรื่องที่ทำก็เลยเห็นว่ามีความน่าสนใจที่แบบว่าเราได้ใช้กับสัตว์อย่างเงี้ยค่ะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่ว่าสัตว์หรือคนเราก็มีหนึ่งชีวิตที่เท่ากันนะคะ แล้วก็ถ้าคนอยู่อย่างสุขสบายมีความสุขได้ แล้วทำไมคนจะไม่ช่วยนำเทคโนโลยีเหล่านี้ไปช่วยให้สัตว์เนี่ยเขามีชีวิตที่ดีขึ้นได้บ้างนะคะ <laughs> เยอะมากเยอะมาก
เยอะเยอะมากค่ะ
ถามว่าที่เรียนไปพอไหมที่ใช้
ไม่พอค่ะ
ไม่พอด้วยซ้ำใช่
ไม่พอค่ะ
อ่ะไล่ค่ะ
ก็
เริ่มตั้งแต่เก็บตัวอย่างข้อมูลก็จะมีใช้ Reverse Engineering ค่ะ แล้วก็มีใช้วิชา Drawing แบบพวก CAD อย่างนี้มาใช้ทำ แล้วก็มี 3D Printing
Work Study
มี Work Study มาวิเคราะห์ กระบวนการ แล้วก็มีการใช้ Lean Process ในการแก้ปัญหาค่ะ แล้วก็มีใช้ FEM อะค่ะ ที่มาวิเคราะห์ ความแข็งแรงที่เราจะไปนำไปใช้รักษา
นอกจากนี้ความรู้ที่เรียนในห้องเรียนยังไม่พอด้วยซ้ำนะคะในงานพอเป็นขึ้นชื่อว่าเป็นงานวิจัยเนี่ยเขาจะต้องศึกษา หลายๆศาสตร์ด้วยตัวเอง เช่นทันตกรรม
ใช่ค่ะ
สัตวแพทยศาสตร์
แพทย์ แล้วก็วัสดุที่เหมาะกับสัตว์วัสดุที่
ที่เหมาะกับการแพทย์
แพทย์ใช่ค่ะ
แล้วก็ข้ามไปจน ศิลปศาสตร์ <laughs> สิ่งที่สำคัญก็คือ
ประสาท
ชีวิตหลังจากนี้ที่เขากำลังจะจบไปจากปี 4 ออกนอกรั้วมหาลัยอะค่ะ คือเขาจะต้องมี ทักษะที่เรียกว่า lifelong learning เขาก็พิสูจมาแล้ว2คนนี้ว่าเขาสามารถ อะไรที่เขาไม่รู้อะถ้าจะต้องรู้อะเขาหาวิธีให้รู้ให้ได้ ต้องเล่าก่อนว่าการที่นกปากหักเนี่ยก็เหมือนคนที่ไม่มีปากไม่มีแขนไม่มีขาที่เขาไม่สามารถที่จะดูแลชีวิตตัวเองได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่สามารถดำรงชีวิตด้วยตัวเองได้อะค่ะโดยปราศจากคนที่มาเลี้ยงเขาตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเจ้าของต้องให้อาหารเขาทั้งวันทีนี้ปากเทียมเลยเป็นสิ่งที่จะมาตอบโจทย์ตรงนี้ก็คือเขาสามารถดูแลชีวิตตัวเองได้สามารถกินได้สามารถใช้ปากในการหยิบจับอะไรได้ทีนี้การทำปากเทียมก็จะเริ่มจากการที่เราไปก๊อปปี้ปากของนกอีกตัวหนึ่งที่เขามีปากสมบูรณ์นะคะแล้วก็บนการก๊อปปี้เนี่ยเดี๋ยวให้น้องๆเล่าละกัน
เราได้เก็บข้อมูลจาก ใช้ CT สแกนค่ะ คือทางโรงพยาบาลมี CT สแกนอยู่แล้ว แล้วก็เรามาทำเป็น Image Processing อะค่ะ เพื่อให้ได้รูปปากเทียมโมเดลปากเทียม แต่ว่าคือด้วยความเป็นนกที่ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ ยังได้รายละเอียดไม่เพียงพอ ก็เลยใช้ 3D Scanner อะค่ะ มาใช้สแกนเก็บตัวอย่างของซากของนกปากเทียม ที่เราใช้กับของซากของทางโรงพยาบาลนะคะนำมา generate เป็น 3D โมเดลแล้วก็มาออกแบบต่างๆ ตกแต่ง 3D โมเดลต่างๆ ให้ได้สมบูรณ์
ขึ้นเป็น 3D โมเดลเสร็จก่อนที่จะไปผลิตจริงก็จะมีน้องหมิวน้องหมิวเป็นผู้ที่จะเป็นผู้ตรวจการค่ะผู้ตรวจการว่าแบบไหนเนี่ยจะเป็นแบบปากเทียมที่แข็งแรงที่สุดและดีที่สุดโดยใช้กระบวนการ
โดยใช้ FEM ค่ะ
เป็นการจำลองในคอมพิวเตอร์นะคะว่าเอาปากนกไปใส่ในคอมพิวเตอร์แล้วเราลองประมวลผลดูว่าปากเทียมแบบไหนที่จะเป็นปากเทียมที่แข็งแรงที่สุดหลังจากนั้นค่อยถึงจะเริ่มผลิตปากจริง
ก็จะผลิตโดยใช้ 3D Printing ค่ะ แล้วก็วัสดุก็จะเป็นพวกเรซินอย่างเงี้ยค่ะ เรซินที่สามารถเป็นมิตรต่อเนื้อเยื่อของนก
เราก็จะได้รูปลักษณ์ที่สวยงามแต่ทีเนี้ย เราทดสอบมาในคอมพิวเตอร์แล้วว่ามันแข็งแรงแต่เราก็ยังไม่รู้ว่ามันแข็งแรงจริงหรือเปล่าทีเนี้ยเราก็เลยต้องเอาไปทดสอบจริงๆอะค่ะเราก็เอาไปเข้าห้องแลบแล้วก็ทำการใส่แรงเพื่อที่จะทดสอบว่ามันสามารถรับแรงได้มากแค่ไหนเพื่อที่จะ ชัวร์ว่าแบบไหนคือแบบปากเทียมที่ดีที่สุดสำหรับเรานะคะเมื่อได้แบบที่ดีที่สุดแล้วเราก็ส่งมอบให้คุณหมอไปทดลองใช้ต่อทีนี้ความแข็งแรงคือเรื่องของทางวิศวกรรมแต่เรื่องของการใช้งานคือเรื่องของคุณหมอสัตวแพทย์ซึ่งเราก็ไม่รู้เลยว่าเอ๊ะปากเทียมของเราเนี่ยมันจะใช้งานได้ง่ายหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยปากเทียมของเราเนี่ย มันไม่ใช่แค่แข็งแรงอย่างเดียวแต่มันต้อง support การทำงานของคุณหมอให้สามารถทำงานได้ง่ายทำงานได้เร็ว ทำงานในเวลาในห้องผ่าตัดอะค่ะที่เราต้องวางยาสลบน้องเนี่ย ให้สั้นที่สุดเพราะฉะนั้นเราก็จะส่งมอบปากเทียมให้คุณหมอทดลองใช้ดูก่อน ความแข็งแรงมันขึ้นกับหลายส่วนมาก 1 คือวัสดุต้องเป็นวัสดุที่แข็งแรง 2 คือการออกแบบที่เหมาะสม การออกแบบนั้นแข็งแรงมากพอไหม กับ 3 คือการยึดจับ นะคะ 4 คือลักษณะปากของนก เพราะว่าแต่ละตัวหักมาเนี่ยไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันเลย
ไอ้ที่เราคิดว่ามันหักที่สุดแล้ว มันก็ยังไม่ที่สุด
ยังสุดกว่านี้อีกค่ะ
มีเคสยากๆขึ้นมาตลอด
ใช่
เราสามารถผลิตได้นอกเวลาผ่าตัด เพราะปกติเนี่ยเขาจะต้องไปทำการปั้นปากระหว่างผ่าตัด ซึ่งทำให้การผ่าตัดเนี่ยยาวนานมาก ทำให้การวางยาสลบเนี่ยยาวนานมาก ทำให้การทำงานของคุณหมอเหนื่อยล้ามาก ทีนี้ถ้าเรามีปากเทียมสำเร็จรูปแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้การผ่าตัดเนี่ยสั้นลงได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณค่าของมันอยู่ตรงนั้น แล้วถามว่าคุ้มค่าไหม ปากคือชิ้นพลาสติกเล็กๆอะค่ะ
ก็คุ้มค่า จริง
แต่ว่ามันคือโลกทั้งใบของนกตัวหนึ่ง
ท้าทายเป็นเรื่องของความที่เราไม่รู้ ในหลาย ๆ เรื่องเราก็ต้องแบบไปศึกษาหาความรู้เพิ่มขึ้น ก็เป็นการแบบประยุกต์ใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บางเรื่องก็จะเป็นเรื่องของ การแข่งกับเวลาอย่างเงี้ยค่ะ
ยิ่งเราสามารถทำได้เร็วแล้วก็มันจะเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตแล้วก็เพิ่ม quality of life ของนกมากขึ้นนะคะ
คิดว่าถ้าสำหรับคนนะคะทำฟันปลอมขึ้นมาสักซี่หนึ่งจะใช้เวลานานเท่าไหร่คะสำหรับเรานกปากหักเราสามารถส่งถึงมือคุณหมอได้ภายใน2ชั่วโมง เหมือนคุณ feel ของคุณหมอเวลาสั่งปากคือเหมือนการสั่งผัดกะเพรา delivery ค่ะเวลาทุกอย่างที่เกิดขึ้นในเคสฉุกเฉินเช่นคุณหมอบอกว่าผ่าตัดเดี๋ยวนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไม่ว่าน้องๆจะทำอะไรอยู่ทำงานอยู่ กินข้าวอยู่อะไรอยู่เขาปล่อยทุกอย่าง ปล่อยทุกอย่างแล้วก็ถามคุณหมอถึงเงื่อนไขของเวลาว่า รอได้ไหมเขาทำ1ชั่วโมงส่ง1ชั่วโมง คุณหมอรอไหม ถ้ารอเขาลงมือทำทันทีการลงมือทำเนี่ยบางที ไม่เคยรู้จัก นกสายพันธุ์นั้นด้วยซ้ำชื่อก็ไม่เคยได้ยินหน้าตาก็ไม่เคยเห็นแต่สิ่งที่ต้องทำที่เราต้องดีลกันก็คือออกแบบปากให้เหมือนจริงที่สุด เพราะมันเป็นปากที่เรายังไม่เคยเจออย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเขาต้องทำตั้งแต่ขึ้นแบบใหม่ ทำการพิมพ์3มิติใหม่แล้วก็ตกแต่ง ถึงจะส่งไปถึงมือคุณหมอได้นะคะแล้วซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้มักเกิดขึ้น
วันศุกร์ค่ะวัน
ตอนเย็น
เย็นวันศุกร์ <laughs> เมื่อไหร่มีใจก็มีทาง
ศุกร์
ไม่มีใจก็ไม่มีทางใช่ไหมพอมีใจก็มีทางเขาไม่ว่าเขาจะเจออุปสรรคเจอปัญหาอะไรเขาใช้ใจนำอะค่ะแล้วก็สามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้แล้วก็ไปถึงเป้าหมายที่ เติมรอยยิ้มกลับมาให้น้องใช่ไหมเติมปากกลับมาให้น้องได้ น้องสองคนสามารถใช้ความรู้ความเชี่ยวชาญของเขาเนี่ยดีลกับปัญหาต่างๆ ได้ภายใน1ชั่วโมง แล้วก็สามารถนำสิ่งที่เขาทำอะค่ะไปต่อชีวิตให้คนอื่นได้อะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือความท้าทายและสิ่งที่น้องเขาก็พิสูจให้เห็นว่าเขามีความเชี่ยวชาญด้านนี้